บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ตารางการประกาศผลในการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะ เป็นการแจ้งว่าข้อมูลที่ได้รับการลงทะเบียนนั้นถูกต้องหรือไม่ หากถูกต้องแล้วก็รอการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตารางการประกาศงวดแรกชุดแรกนะคะ ในวันที่ 16 กันยายน 2565 นี้ ใครได้สิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์อย่างไร พี่น้องประชาชนต้องทราบ เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานแซบค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศถือว่าคึกคักมากเลยนะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะคะหรือว่ารายเก่าก็เริ่มทยอยไปลงทะเบียนกันแล้ว แล้วก็คนที่อยู่ในส่วนของรายใหม่ ก็เริ่มทยอยลงไปลงทะเบียนกันแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากเลย ทั้งนี้กระทรวงการคลังได้ออกมาเผยภายหลังการลงทะเบียน ที่ประชาชนลงทะเบียนผ่าน 2 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ หรือจะเป็นการลงทะเบียนยังหน่วยงานรับลงทะเบียนนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งวันนี้กำหนดเวลาประกาศผลการลงทะเบียนออกมาแล้วค่ะ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าการประกาศผลลงทะเบียนดังกล่าว เป็นการแจ้งว่าข้อมูลที่คุณผู้ชมนะคะ หรือว่าพี่น้องประชาชนได้ไปลงทะเบียนนั้นถูกต้องหรือไม่ หากถูกต้องนะคะ รอตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็จะประกาศในช่วงเดือนมกราคม 2566 ค่ะ แต่ถ้าไม่ถูกต้องหรือว่าไม่สมบูรณ์ ซึ่งเกิดจากข้อมูลผู้ที่ลงทะเบียนเอง หรือว่าครอบครัวที่ให้ไว้ไม่ตรงกับฐานข้อมูลของกรมการปกครอง ผู้ที่ลงทะเบียนจะต้องแก้ไขข้อมูลด้วยตัวเองณหน่วยรับลงทะเบียน ภายในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 นะคะ เรามาเริ่มที่ชุดแรกค่ะ จะมีการประกาศผลการลงทะเบียนดังกล่าวนะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนช่วงวันที่ 5 กันยายนถึง 8 กันยายนนี้ค่ะ จะประกาศผลในวันที่ 16 กันยายนถือว่าเป็นชุดแรกนะคะคุณผู้ชม ส่วนกลุ่มที่ 2 คือผู้ที่ลงทะเบียนช่วงระหว่างวันที่ 9 กันยายนถึง 15 กันยายน จะประกาศผลวันที่ 23 กันยายน 2565 ค่ะ แล้วก็กลุ่มที่ 3 ผู้ที่ลงทะเบียนช่วงวันที่ 16 กันยายนถึง 22 กันยายน 2565 จะประกาศผลในวันที่ 30 กันยายน 2565 แล้วก็ผู้ที่ลงทะเบียนช่วงวันที่ 23 กันยายนถึง 29 กันยายนนะคะ ก็จะประกาศผลในวันที่ 7 ตุลาคม 2565 ค่ะ ส่วนท่านไหนที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนถึง 6 ตุลาคม 2565 จะประกาศผลในวันที่ 14 ตุลาคม 2565 แล้วก็วันที่ 7 ตุลาคมถึง 13 ตุลาคม จะประกาศผลในวันที่ 21 ตุลาคม 2565 แล้วก็ผู้ที่ลงทะเบียนช่วงวันที่ 14 ตุลาคม ถึง 19 ตุลาคม จะประกาศผลในวันที่ 28 ตุลาคม 2565 ซึ่งการประกาศผลถ้าหากผ่านก็รอตรวจสอบคุณสมบัติ จะประกาศอีกครั้งหนึ่งในเดือนมกราคม 2566 แต่ถ้าใครไม่ผ่านนะคะ ต้องแก้ไขข้อมูลก็ต้องรีบทำให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ